จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กเนิร์ดถูกเอเลี่ยนจับตัวไปทดลองจนมีพลังวิเศษ สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Proximity ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่อลาสก้า ขณะที่คนงานตัดไม้ที่ชื่อว่าคาวกำลังขับรถเพื่อเดินทางเข้าไปในเมือง ทันใดนั้นจู่ๆวิทยุก็มีคลื่นบางอย่างแทรกเข้ามา พร้อมกับรถเพื่อนของเขาที่ลอยขึ้นไปบนฟ้าก่อนที่จะตกลงมากระแทกอย่างแรงคาวจึงรีบออกไปดูที่ด้านนอก และเมื่อเขามองขึ้นไปดูที่ด้านบน ก็ได้พบกับยาน ยู เอฟ โอ ที่ปรากฏขึ้น ด้วยความกลัวคาวเลยรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่า แต่ก็หนีไปไหนไม่ได้ไกล ยู เอฟ โอ ลำนั้นได้ปล่อยแสงสีฟ้าออกมา และดูดเขาเข้าไปในยานของพวกมัน กลับมาที่ปัจจุบันที่ฟลอริดา ไอแซคเขาเป็นหนุ่มเนิร์ดอัจฉริยะที่ทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์ดาวเทียม อยู่ที่องค์กรนาซาและมีเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าเบค ทั้งคู่ทำงานอยู่ในแผนกเดียวกัน และในเวลาว่าง พวกเขาก็มักจะทดลองทำอะไรแปลกๆอยู่เสมอ อย่างเช่นการแอบส่งคลื่นเสียง โดยใช้ดาวเทียมนาซาออกไปที่นอกอวกาศ เพราะอยากที่จะพิสูจน์ว่ามนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเดียวในกาแล็กซี่ ก่อนที่ระบบจะตรวจพบสัญญาณบางอย่างที่ส่งกลับมา แต่คลื่นเสียงนั้นมันไม่ได้ส่งมาหาพวกเขา เพราะมันถูกส่งไปที่แคนาดา ไอแซคจึงตรวจหาพิกัดในทันที และเมื่อความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น และเป็นหัวหน้าที่เรียกตัวพวกเขาไปทำงานด่วน และทำให้โปรเจกต์ลับจำเป็นต้องหยุดลงชั่วคราว หลังเลิกงาน ไอแซคก็มาค้นดูที่อยู่ต่อจากที่ทำค้างเอาไว้ แต่ผลลัพธ์มันกลับแจ้งว่าไม่สามารถระบุพิกัดที่แท้จริงได้ ไอแซคเลยยอมแพ้และเดินทางกลับบ้านไปวันรุ่งขึ้นเขาก็มีนัดกับจิตแพทย์เพื่อบำบัดอาการซึมเศร้า เพราะเมื่อหลายปีที่ผ่านมาพ่อของเขาได้จากโลกนี้ไปอย่างกระทันหัน คุณหมอเลยแนะนำให้ไอแซคลองถ่ายวิดีโอไดอารี่หรือ vlog ชีวิตประจำวันเพื่อระบายความรู้สึกที่ไม่ดีออกมา ไอแซคจึงไม่รอช้าเขาทำตามที่หมอบอกในทันที จนอยู่มาวันหนึ่ง เขาก็เอากล้องเดินขึ้นไปบนภูเขาเพื่อถ่ายวิวที่สวยงาม จากนั้นก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย อย่างเช่นวันนี้เขาทำอะไรมาบ้าง หรือวันหยุดจะไปเที่ยวที่ไหนดี ทันใดนั้นอุกกาบาตลูกใหญ่ก็พุ่งตกลงมาในป่า และส่งเสียงดังไปทั่วบริเวณ ตามมาด้วยเครื่องบินรบที่บินตามไปยังจุดนั้น ไอแซคที่อยากจะรู้ว่ามันคืออะไร เลยถือกล้องและตามไปอย่างติดๆ แต่ในระหว่างทางก็ได้พบกับหน่วย ไอ เอส อาร์ พี ที่มาพร้อมกับอาวุธครบมือ เขาเลยจำเป็นต้องซ่อนตัว และรอจนพวกมันออกไป จากนั้นก็รีบไปในจุดที่คาดว่าอุกกาบาตตกลงมา แต่มันกลับไม่ใช่อย่างที่คิดเอาไว้ เพราะมันคือ ยู เอฟ โอ ที่บินอยู่เหนือหัวของเขา ไอแซคจึงไม่รอช้า เขารีบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายในทันที แต่อยู่ดีๆ ยู เอฟ โอ ก็หายไปซะอย่างนั้น ไอแซคที่งงว่าเกิดอะไรขึ้น เลยหันไปมองรอบๆ ก่อนที่จะได้พบกับเอเลี่ยนที่ปรากฏตัวขึ้น และจ้องมองมาที่เขา ไอแซคเลยยกกล้องขึ้นมาถ่ายมัน ก่อนที่จะตัดสินใจรีบวิ่งหนีเข้าไปในป่า ในตอนนั้นเองก็มีแสงสว่างวาบและภาพก็ตัดไปที่อีกสามวันต่อมาไอแซคที่เพิ่งจะได้สติก็คิดว่าตัวเองสลบไปแค่ไม่กี่นาทีและเมื่อดูภาพจากกล้องก็พบว่าเขาถ่ายติดเอเลี่ยนจริงๆและภาพสุดท้ายก่อนที่จะหมดสติไปไอแซคก็เห็นว่าตัวเองลอยขึ้นก่อนที่ภาพจะตัดไปเมื่อกลับมาถึงที่บ้านเขาก็รู้สึกเจ็บแปลกๆที่แขนทั้งๆที่มันไม่มีรอยแผลหรือรอยช้ำเลยสักนิดไอแซคที่ดูงงๆเลยมองไปที่ทีวีและคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยทันใดนั้นทีวีมันก็หายไปทำเอาเขาถึงกับตะลึงและทำอะไรไม่ถูกไอแซคเลยมองไปที่กล้องวิดีโอและเพ่งสมาธิไปที่มันซึ่งมันก็ทำให้กล้องได้หายไปด้วยเช่นกันมันเหมือนกับว่าของพวกนั้นได้ถูกย้ายไปอีกมิติหนึ่งไอแซคเลยลองดึงของพวกนั้นกลับมาและเขาก็ทำได้แค่เพียงคิดถึงมันเท่านั้นวันต่อมาเขาเลยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแต่หมอก็ไม่พบกับอะไรที่ผิดปกติยกเว้นแต่ที่แขนของเขามันมีรอยร้าวตรงกระดูกที่ถูกตัดเป็นเส้นตรงซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้ที่ภายนอกจะไร้รอยขีดข่วนแบบนี้จากนั้นไอแซคก็มาหาเบคที่ทำงานเพื่อพิสูจน์ความจริงว่าเขาไม่ได้คิดไปเองไอแซคได้ใช้พลังทำให้แก้วน้ำตรงหน้าหายไปแต่แทนที่เพื่อนของเขาจะตกใจเบคกลับมีสีหน้าที่นิ่งเฉยเพราะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสักนิดมันเหมือนกับว่าเรื่องทั้งหมดไอแซคแค่หลอนไปเองเท่านั้นแต่เขายังเหลือหลักฐานอีกอย่างหนึ่งนั่นคือภาพในกล้องวิดีโอที่เขาถ่ายติดเอเลี่ยนแต่เบคก็ดูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะเพราะเอเลี่ยนมันดูเหมือนกับคนใส่ชุดซะมากกว่าซึ่งมันก็ทำให้ไอแซคไม่พอใจและเดินหนีออกจากที่ทำงานไปเขากลับมาที่บ้านและเอาวิดีโอเอเลี่ยนโพสต์ลงไปในอินเทอร์เน็ตเพื่อให้ชาวโลกได้รู้ถึงการมีอยู่ของมันและยอดการเข้าชมก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแค่ชั่วข้ามคืนเท่านั้นเมื่อไอแซคตื่นขึ้นในตอนเช้าก็ได้รับโทรศัพท์จากนักข่าวที่ขอให้เขาไปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคลิปเอเลี่ยนที่เขาโพสต์เมื่อวานนี้ไม่เพียงเท่านั้นมันยังกลายเป็นกระแสในโลกอินเทอร์เน็ตบางคนก็บอกว่ามันคือเรื่องจริงแต่บางคนก็บอกว่ามันเป็นการจัดฉากขึ้นมาไอแซคเลยตัดสินใจไปออกรายการทีวีและเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นต่อหน้าผู้ชมทั่วประเทศว่าเขาได้ถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวไปและถึงแม้ว่าไอแซคจะพูดความจริงก็ตามแต่ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆกลับทำคลิปออกมาโจมตีว่าเขามันเป็นไอจอมลวงโลกที่หิวแสงและอยากจะดังเวลาที่ไอแซคไปทำงานพวกนักข่าวก็จะมารุมถามว่าคุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรแต่เขาก็ไม่เคยตอบโต้เลยสักครั้งแม้ว่าจะถูกสังคมประณามสักเท่าไหร่ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นก็ทำให้อาการซึมเศร้าที่เขาเป็นยิ่งหนักขึ้นกว่าเดิมจนเกินกว่าที่จะรับมือได้เขาเลยลองค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่ามีใครที่เคยถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวไปบ้างจนได้พบกับโพสต์โพสต์หนึ่งที่บอกว่าตัวเองมีอาการเจ็บแปลกๆที่แขนหลังจากที่โดนมนุษย์ต่างดาวจับตัวไป ซึ่งมันก็เหมือนกับไอแซคไม่มีผิดเขาเลยตัดสินใจส่งข้อความส่วนตัวไปนัดเจอกับเจ้าของโพสต์โพสต์นั้นระหว่างที่นั่งรอจู่ๆสิ่งของรอบตัวเขามันก็ค่อยๆลอยขึ้นโดยที่ไม่สามารถหาสาเหตุได้ก่อนที่เด็กเสิร์ฟจะเข้ามาถามว่าคุณจะสั่งอะไรไหมและทำให้ไอแซคหลุดออกจากภวังค์และพบว่าทั้งหมดมันเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้นไม่นานนะเจ้าของโพสต์ก็มาตามนัดเธอเป็นหญิงสาวรุ่นราวคราวเดียวกับเขาและมีชื่อว่าซาร่าทั้งสองเลยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่พบเจอและซาร่าก็ยังมีข้อมูลที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เคยมีคนงานตัดไม้ที่ชื่อว่าคาวได้ถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวไปแต่เมื่อเขานำเรื่องนี้มาเปิดเผยสู่สังคมจู่ๆคาวก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยซาร่ายังบอกอีกว่าเธอมีข้อมูลของคาวที่มากกว่านี้แต่ต้องขอไปค้นดูที่บ้านเสียก่อนและฉากก็ตัดไปที่กระท่อมกลางป่าแห่งหนึ่งมันเป็นที่อยู่ของคาวและเขาก็กำลังติดต่อกับเอเลี่ยนโดยผ่านคลื่นวิทยุที่ส่งมาจากดาวเทียมส่วนซาร่าหลังจากที่เธอไปค้นข้อมูลก็ได้ที่อยู่ของคาวมาคร่าวๆว่าเขาอาศัยอยู่ที่阿拉สกาแต่ข้อมูลอื่นๆกลับถูกลบทิ้งไปจนหมดโดยให้เหตุผลว่ามันเป็น fake news ที่สร้างความแตกตื่นให้กับประชาชนไอแซคที่อยากจะพิสูจน์ความจริงเลยรวบรวมที่อยู่ของชาวเน็ตคนอื่นๆที่อ้างว่าตัวเองเคยเจอกับเอเลี่ยนมาก่อนและส่งคลิปวิดีโอของเขาไปให้กลุ่มคนพวกนั้นทางไปรษณีย์ในตอนนั้นเองชายคนหนึ่งก็เข้ามาทักทายเขาอ้างว่าตัวเองเป็นนักเขียนบล็อกเกอร์ที่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวและสนใจจะเขียนเรื่องราวของไอแซคให้สังคมได้รับรู้ความจริงแต่ไอแซคก็ยังไม่สะดวกในตอนนี้ชายคนนั้นและให้นามบัตรเอาไว้เพื่อให้เขาติดต่อมาภายหลังต่อมาข่าวในทีวีก็ยังโจมตีไอแซคอย่างหนักว่าเขามันเป็นคนลวงโลกที่ไม่ควรจะให้ความสนใจซึ่งมันก็ทำให้ไอแซคตัดสินใจมาตามที่อยู่ในนามบัตรเพื่อเปิดเผยความจริงให้ได้ชายคนนั้นได้ใช้เครื่องจับเท็จขณะที่สัมภาษณ์เขาจะได้มีหลักฐานไปยืนยันว่าเรื่องทั้งหมดมันคือเรื่องจริงในตอนแรกก็เป็นคำถามทั่วๆไปว่าเขาเคยเจอเอเลี่ยนจริงหรือไม่และลักษณะของมันมีรูปร่างเป็นยังไงจนเมื่อคุยกันไปได้สักพักชายคนนั้นก็เริ่มอ่านข้อมูลที่ได้มาจากเครื่องจับเท็จก่อนที่จะขอตัวลุกออกไปทันใดนั้นกลุ่มคนชุดดำก็ปรากฏตัวขึ้นและเข้ามาจับตัวเขาไอแซคจึงพยายามที่จะหนีแต่เขาก็หนีไม่พ้นและถูกยิงยาสลบจนหมดสติไปไอแซคฟื้นขึ้นอีกครั้งและพบว่าตัวเองถูกจับอยู่ในห้องทดลองลับที่ใดสักที่หนึ่งก่อนที่จะเห็นซาร่าที่ถูกจับมาด้วยเช่นกันและชายที่ไอแซคคิดว่าเป็นบล็อกเกอร์แท้จริงแล้วเขามีชื่อว่าเจ้าหน้าที่เกรฟหัวหน้า ไอ เอส อาร์ พี หน่วยความมั่นคงที่ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องต่างดาวพวกมันได้ถามเรื่องของเขาว่าเขาอาศัยอยู่ที่ไหนโดยอ้างว่าถ้ายอมให้ความร่วมมือแล้วซาร่าจะปลอดภัยแต่ไอแซคก็รู้ทันถ้าเขายอมบอกความจริงทั้งหมดพวกมันก็จะจัดการปิดปากเขาอยู่ดีไอแซคจึงโจมตีใส่เจ้าหน้าที่และออกมาช่วยซาร่าพร้อมกับพาเธอหนีไป ทั้งสองได้วิ่งมาจนถึงทางตัน และเจ้าหน้าที่พร้อมกับอาวุธครบมือก็ตามมาอย่างติดๆไอแซคที่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วได้ลองใช้พลังผลักประตูจนเปิดออกและหนีออกมาข้างนอกได้สำเร็จซึ่งมันก็ทำให้เขารู้ว่าตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ที่คอสตาริกาที่ห่างจากฟลอริดามากถึง สองพัน กิโลเลยทีเดียว แต่เรื่องก็ยังไม่จบแค่เพียงเท่านั้นเพราะเจ้าหน้าที่เกรฟได้สั่งให้กองกำลังของเขาจับตัวทั้งคู่มาให้ได้ ส่วนไอแซคและซาร่าพวกเขาได้หนีเข้ามาในเมืองและขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านว่าแถวนี้มีใครพอจะช่วยพวกเขาได้บ้างไหม แต่ชาวบ้านก็ฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง เธอเลยให้ที่อยู่ของคนที่ชื่อว่าเซตมาแทน ทั้งสองที่ไม่มีทางเลือกเลยไปตามที่อยู่นั้นก่อนที่จะได้พบกับเซตแต่ยังไม่ทันที่จะได้คุยกันหน่วย ไอ เอส อาร์ พี ก็ตามมาจนเจอพวกเขาพอดีเซตจึงพาทั้งสองหนีมาตามเส้นทางในป่าระหว่างนั้นไอแซคก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟังเซตเลยบอกว่าที่คอสตาริกามันเป็นศูนย์บัญชาการใหญ่ของพวก ไอ เอส อาร์ พี และหน้าที่ของมันก็คือการปิดข่าวไม่ให้เรื่องเอเลี่ยนแพร่งพรายออกไปจนบางครั้งพวกมันก็ใช้วิธีสกปรกในการทำลายข้อมูลแต่กฎหมายก็ไม่สามารถเอาผิดได้เพราะมันขึ้นตรงกับรัฐบาลของ ยู เอ็น และเขาก็มาที่นี่เพื่อเปิดโปงความลับของมันทั้งสามได้พากันเดินเข้าไปในป่าลึกจนในที่สุดก็มาถึง safe house ของเซตที่ซ่อนอยู่บนบ้านต้นไม้และภายในนั้นก็มีเครื่องมือที่จำเป็นทุกอย่างและเซตก็เริ่มการค้นหาที่อยู่ของเขาให้กับพวกเขาในทันทีระหว่างที่รอลาล่าก็เล่าเรื่องของเธอให้ฟังว่าเมื่อหลายปีที่แล้วเธอพบกับเอเลี่ยนโดยบังเอิญพวกมันปล่อยแสงสีฟ้าใส่เธอและลักพาตัวไปนานหลายวันเมื่อเธอเอาเรื่องนี้มาบอกกับทุกคนทุกคนก็คิดว่าเธอเป็นบ้าและไม่มีใครเชื่อเลยสักคนก่อนที่เซธจะบอกกับทั้งสองว่าไม่สามารถหาข้อมูลของคาวได้ไอแซคเลยขอใช้คอมพิวเตอร์เพื่อเชื่อมต่อไปยังดาวเทียมและดูข้อมูลของคลื่นเสียงที่ตรวจพบในตอนแรกจากนั้นเซธก็ใช้ความสามารถในการเจาะระบบของเขาไปค้นหาตำแหน่งที่แน่ชัดจนในที่สุดทั้งสามก็ได้พิกัดที่แน่ชัดและติดต่อไปหาคาวได้สำเร็จแต่คาวก็เลือกที่จะตัดสายทิ้งไปเพราะคิดว่ามันเป็นหน่วยงานลับที่พยายามจะตามหาเขาอยู่ไอแซคจึงลองติดต่อไปอีกครั้งและเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟังจนคาวยอมเชื่อใจพวกเขาและเอาคลื่นเสียงที่ได้รับจากเอเลี่ยนมาแปลเป็นภาษามนุษย์ให้ฟังใจความของมันบอกว่าพวกเรากำลังจะมาที่โลกในอีกห้าวันข้างหน้าและหวังว่ามนุษย์จะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีซึ่งมันก็ทำให้ไอแซคที่หลงไหลในเอเลี่ยนถึงกับตาลุกวาวในตอนนี้เขาไม่สนใจอะไรอีกแล้วว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อขอแค่ได้เจอกับเอเลี่ยนและแลกเปลี่ยนข้อมูลกันก็พอทั้งสามจึงเริ่มออกเดินทางเพื่อไปที่แคนาดาในทันทีพวกเขาได้ใช้เส้นทางธรรมชาติทั้งขึ้นเรือเดินป่าและใช้รถไฟสาธารณะแต่ไม่ว่ายังไงก็ไม่สามารถหนี ไอ เอส อาร์ พี ไปได้พวกมันได้ตามขึ้นมาบนขบวนรถไฟและทำให้ไอแซคต้องใช้พลังอีกครั้งจนจัดการกับพวกมันไปได้ส่วนหนึ่งเมื่อมาถึงที่สถานีทั้งสามก็เช่ารถและขับต่อไปอีกหลายสิบกิโล ผ่านเส้นทางป่าที่ไร้ซึ่งผู้คน เมื่อมาจนสุดถนนก็เดินเท้าต่ออีกสักพักจนได้พบกับกระท่อมที่ตั้งอยู่กลางป่าและมีกล้องติดอยู่เต็มไปหมดก่อนที่คาวจะเดินออกมาต้อนรับแต่เขาก็ยังไม่ยอมให้ทั้งสามเข้ามาง่ายๆเพราะมันจำเป็นต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการตัดตัวส่งสัญญาณที่ติดตามพวกเขามาเสียก่อนซึ่งมันก็ทำให้ ไอ เอส อาร์ พี ไม่สามารถค้นหาพวกเขาได้อีกต่อไปและเหลือเวลาอยู่อีกแค่สองวันเท่านั้นก่อนที่เอเลี่ยนจะมายังโลกมนุษย์ระหว่างนั้นทั้งสี่ก็แลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวกับเอเลี่ยนด้วยกันมันเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของผู้ที่หลงไหลในเรื่องเหนือธรรมชาติที่ได้มาอยู่รวมตัวกันจนในที่สุดเวลาที่เฝ้ารอก็มาถึงวันพฤหัสเวลาบ่ายสามห้าสิบห้านาทีไอแซครู้สึกเย็นวาบไปทั่วทั้งหลังก่อนที่เอเลี่ยนจะปรากฏตัวขึ้นในกระท่อมโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวเขาได้ถามคำถามที่ค้างคาใจมาตลอดนั่นคือเอเลี่ยนจะจับตัวเขาไปทำไมเอเลี่ยนตอบพวกมันไม่ได้มีจุดประสงค์ที่ไม่ดีแค่เพียงอยากจะรู้ว่าวิวัฒนาการของมนุษย์มันต่างจากพวกเรามากแค่ไหนซาร่าได้ถามต่ออีกว่าแล้วพวกคุณมาที่ดาวของพวกเราทำไมเอเลี่ยนตอบพวกมันต้องการที่จะรู้ว่าทุกสิ่งมีชีวิตรวมถึงเผ่าพันธุ์ของมันกำเนิดขึ้นมาได้ยังไงมันรู้ว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากเซลล์เล็กๆแล้วเซลล์พวกนั้นล่ะมันมาจากที่ไหนทุกสิ่งมันยังคงเป็นคำถามที่ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าใครเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้นซึ่งตอนนี้พวกมันก็ได้หลักฐานมาบางส่วนเขาเป็นชายไว้หนวดที่รูปร่างเหมือนกับมนุษย์คนหนึ่งซึ่งชายคนนั้นก็คือพระเจ้าผู้สร้างและผู้ทำลายทุกสรรพสิ่งนั่นเองซาร่าเลยถามต่ออีกว่าทำไมพวกเราถึงรู้สึกเจ็บที่แขนเอเลี่ยนจึงใช้เครื่องมือของมันในการแยกชิ้นส่วนและเอาเครื่องติดตามออกจากแขนของเธอให้จากนั้นก็เป็นคิวของไอแซคในการถอดเครื่องติดตามออกแต่ยังไม่ทันจะทำสำเร็จเจ้าหน้าที่เกรฟก็ตามมาถึงพอดีมันสั่งให้ทุกคนมามอบตัวแต่โดยดีไม่เช่นนั้นจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นซึ่งข่าวก็ไม่ได้กลัวแม้แต่น้อยเขาออกไปขับไล่ ไอ เอส อาร์ พี และถูกพวกมันจัดการเป็นคนแรกซาร่าที่ตามมาช่วยเลยถูกพวกมันจัดการไปด้วยอีกคนหนึ่งส่วนไอแซคที่ถอดเครื่องติดตามจนเสร็จเอเลี่ยนก็บอกกับเขาว่าลองใช้สัมผัสโฟกัสที่ได้มาดูสิก่อนที่พวกเอเลี่ยนจะหายตัวไปและเป็นเวลาเดียวกับที่เกรฟได้สั่งให้หน่วยของเขาถล่มกระท่อมหลังนี้ซะไอแซคเลยปลดปล่อยพลังของเขาออกมาและทำให้เวลาหยุดลงไปชั่วขณะเขาเข้าไปอุ้มซาร่าและพาทุกคนย้ายหนีไปอีกมิติหนึ่งทำเอาเกรฟถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียวจากนั้นพวกเอเลี่ยนก็มาสัมผัสที่ตัวซาร่าและทำให้เธอกลับมามีชีวิตอีกครั้งรวมทั้งข่าวก็ฟื้นขึ้นมาด้วยเช่นกันก่อนที่เสียงของยานจะดังขึ้นและบินหายไปทิ้งเหลือไว้แค่เกรฟที่งงจนทำอะไรไม่ถูกหกเดือนต่อมาไอแซคได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับซาร่าที่ safe house กลางป่าส่วนคาวและเซธพวกเขาใช้ความสามารถที่มีทำงานให้กับองค์กรลับใต้ดินเพื่อเฝ้ารอวันที่เอเลี่ยนจะกลับมาเยี่ยมโลกของเราอีกครั้งในวันนั้นมนุษย์และเอเลี่ยนจะร่วมมือกันเพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่าพระเจ้าสร้างจักรวาลและสิ่งมีชีวิตขึ้นมาทำไมและหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือไอแซค ซาร่า และคาว พวกเขาคือกลุ่มคนที่โดนเอเลี่ยนจับตัวไป แต่เมื่อนำเรื่องนี้มาบอกสู่สาธารณะ พวกเขากลับถูกมองว่าเป็นคนบ้า แถมยังถูกพวก ไอ เอส อาร์ พี ตามล่าไปทั่วทุกมุมโลก เพราะกลัวว่าความจริงจะถูกแพร่งพรายออกไป จนในที่สุดพวกเขาก็ได้รู้ความลับว่าพวกเอเลี่ยนกำลังหาคำตอบในสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้า หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ สี่จุดแปด คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ